สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาบอกสำหรับเคล็ดลับในการปลูกพลูด่างให้สวยค่ะ ตอนนี้ดาวก็ปลูกเป็นพวกพลูด่างนะคะ หรือว่าพวกไม้เลื้อยอย่างพวกออมต่างๆ หรือว่าพวกเงินไหลมานะคะ ปลูกให้แบบว่า ขึ้นเสาหลักแบบนี้นะคะ ปลูกยังไงให้สวยให้ดูเต็มเสานะ วันนี้เดี๋ยวดาวก็จะมาบอกกันค่ะสำหรับ เคล็ดลับง่ายๆกับวัสดุปลูกนะคะ บางคนถามดาวกันมาเยอะว่าปลูกลงดินหรือว่าจะใช้วัสดุปลูกอะไรดีดาวใช้อะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะมาบอกกันค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆแต่ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่เราทำวันนี้กันเลยค่ะ ที่จะปลูกวันนี้นะคะ เป็นพลูบราซิลด่างค่ะแบบนี้นะคะ และวัสดุที่ใช้ในการปลูกเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยที่จะทำให้พลูด่างของเราเนี่ยงามมากๆนะคะ ที่เราใช้บางคนถามใช้ดินได้ไหมมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าพลูด่างบางชนิดมันก็ไม่ค่อยงามค่ะ แต่สูตรที่เราบอกเนี่ยเป็นสูตรที่เราใช้แล้วก็ปลูกพวกพลูด่าง พวกออมต่างๆเนี่ยงามมากๆเลยนะคะ ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีหลักๆเลยเป็น นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นกาบมะพร้าวสับนะคะกาบมะพร้าวสับเราใช้1ส่วนค่ะกาบมะพร้าวสับตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องเอาไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแช่น้ำก่อนที่จะเอามาใช้เนี่ยก็คือแช่น้ำ3วัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ เพื่อลดสารแทนนินนะคะ อันเนี้ย1ส่วน ขุยมะพร้าวสับนะคะ <laughs> ขุยมะพร้าว ที่ทำการแช่น้ำแล้วอีกครึ่งส่วนค่ะใส่ลงไป อันนี้เป็นขี้วัวเก่านะคะ ปุ๋ยคอกเก่าหรือขี้วัวเก่าเนี่ย ท่านผู้ชมใหม่ๆอย่าเพิ่งไปใช้นะ ต้องให้มันเก่าให้หมดความร้อนก่อนเอามาใช้นะคะ อันนี้เราใช้ประมาณนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ตัวดินค่ะ ดินเราก็ใช้นะเป็นดินหมักหรือว่าดินใบก้ามปูอะไรก็ได้เป็นดินที่ท่านผู้ชมใช้ในการปลูกต้นไม้นั่นแหละ เอามาใช้ค่ะ ก็ดินก็ใช้เท่ากับขี้วัวนะคะ นิดนึงค่ะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เราก็จะได้วัสดุปลูกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับเสาหลักนะคะ ที่เราทำไว้เนี่ยเราก็เอามาแช่ไว้ในน้ำค่ะ คืออยู่ในนี้นะ แช่น้ำไว้เลย แช่ไว้แรกๆก็ลอยนะ แต่ตอนนี้จมแล้วเนี่ยค่ะ เราแช่จนจมเลยนะคะ เพื่อให้เขาอมน้ำจะได้ ดูดน้ำไว้เยอะๆนะคะ เนี่ยค่ะ แช่ไว้จนจมเลยแบบนี้นะคะ ก็เอาไป1อันอีกอันก็แช่ไว้ก่อนค่ะ นี้เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาวัสดุปลูกที่เราผสมไว้ใส่ลงไปข้างล่างนิดนึง เอา หลักที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งกระถางก่อนนะคะ วัสดุปลูก ครึ่งกระถางแบบนี้กด เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาพลู บราซิลของเรานะคะ ออกจากกระถาง นี่ ดูจากวัสดุที่เขาปลูกก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวค่ะในการชำมานะคะ แบบนี้สำหรับการวางเนี่ยท่านผู้ชมจะวางยังไงให้ดูสวยดูดีนะดาวก็มีเทคนิคมาบอกสำหรับการวางนะคะ ก็ แบ่งเป็น2ต้น2ที่นะคะ จับแบ่งค่อยๆ นี่แบ่งพอได้มาแล้วก็แปะข้างหนึ่ง แปะข้างหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็แปะอีกข้างหนึ่ง นี่ อีกส่วนก็แปะข้างหนึ่ง แปะสองข้างค่ะสองฝั่งนะคะ แบบนี้ทีนี้ก็ วัสดุปลูกของเราค่ะ อัดลงไปเลยเอาให้แน่นเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้นะคะ หาที่วางได้แล้วเราก็รดน้ำค่ะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าปลูกมากๆเลยนะคะสำหรับพลูด่างค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฝนตกบ่อยมากๆ ปลูกพลูด่างนี่ก็คือ หรือว่าไม้เลื้อยแบบนี้นะคะ เขาจะฟื้นตัวเร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะงามเร็วมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมาย และสูตรนี้นะคะ นอกจากจะใช้กับพวกพลูด่างแล้วนะคะ ยังใช้กับไม้ออมต่างๆด้วยค่ะ อย่างเช่น พวกออมที่เราใช้เป็นไม้ไต่เสาแบบนี้นะคะ หรือว่าไม้ที่แบบว่า ไต่เสาแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็พวกเงินไหลมาก็ได้เหมือนกันนะคะชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ กับสูตรในการปลูกไม้ที่แบบว่าต้องไต่หลักไต่เสาแบบนี้เนี่ยก็ใช้สูตรนี้ในการปลูกขอบอกว่างามมากๆเลยค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ